เข้าสู่ช่วงที่สองของ รายการ The Leader Insight นะครับ ช่วงนี้เราจะมาพบกับอาจารย์ดรมนตรีโสคติยานุรักษ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนจากต่างประเทศนะครับ ซึ่งอาจารย์บอกว่าเป็นปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่งนะฮะในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศครับ สวัสดีครับอาจารย์ดรมนตรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิระครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ
ครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องเรื่องการลงทุนจากต่างประเทศนะครับการลงทุนจากต่างประเทศมันสำคัญอย่างไรนะครับอันนี้ก็คงจะต้องมา ดูอย่างนี้ครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยด้วยพื้นฐานโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยเรา มีประชากรก็ไม่เยอะกำลังซื้อเราก็ไม่มากเทียบกับประชากรทั่วโลกเนี่ยครับ เจ็ดพัน กว่าล้านคนนะครับเพราะนั้นจะมีอยู่นอกประเทศจำนวนมากเลยเพราะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยครับเศรษฐกิจไทยเนี่ยจึงต้องพึ่งพาต่างประเทศค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็การส่งออกและอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆคือการลงทุนจากต่างประเทศต่างประเทศเข้ามาลงทุนเนี่ยครับมันก็มีสองส่วนใหญ่ๆก็คือลงทุนทางตรงกับทางอ้อม
ครับ
ทางอ้อมนี่ก็คือมาลงทุนในตลาดทุนก็คือผ่านตราสารทุนตราสารหนี้นั่นก็คือเป็นแหล่งทุนอีกแหล่งหนึ่งสำหรับภาคธุรกิจเอกชนถ้ามีต่างชาติเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นนะครับบริษัททั้งหลายก็ระดมทุนเพิ่มทุนมาขยายกิจการเติบโตต่อไปได้เพราะฉะนั้นตลาดทุนก็เป็นการลงทุนทางอ้อมนะครับส่วนลงทุนทางตรงความหมายก็คือว่ามาตั้งโรงงานมาขยายกิจการเพราะเรามีนโยบายส่งเสริมการลงทุนนั่นส่งเสริมการลงทุนนี่นะครับมีการพัฒนาพื้นที่ต่างๆเช่นพื้นที่ภาคตะวันออกมีโครงการ อี อี ซี หรืออาจจะมีแลนด์บริดจ์ในอนาคตทีนี้อยากจะขยายความประเด็นแรกก่อนครับก็คือเรื่องการลงทุนทางอ้อมเนี่ยครับ เราจะเห็นว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับก็มีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยครับดูมันเอ๊ะดัชนีมันลงอยู่เรื่อยเลยเนื่องจากว่าต่างชาติก็ขายและก็เอาเงินออกไปซึ่งตรงนี้ครับนี่ก็เลยเป็นประเด็นหนึ่งว่าการที่ตลาดหุ้นซึ่งเป็นแหล่งทุนอันหนึ่งเนี่ยครับในการประกอบกิจการในขยายกิจการได้รับผลกระทบอันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งเพราะฉะนั้นการลงทุนทางอ้อมเนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งเหมือนกันปกติการลงทุนทางอ้อมเนี่ยจะตัดสินใจง่ายกว่าการลงทุนทางตรงเพราะเขาเข้ามาลงทุนเสร็จแล้วเขาไม่พอใจเขาอึดอัดหรือเขาอาจจะมีนโยบายเปลี่ยนแปลงเขาก็ขายหุ้นแล้วก็ออกไป อันนี้ก็สามารถทำได้ง่ายกว่านะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนทางอ้อมเนี่ยตัดสินใจง่ายกว่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเราอยากให้เขามาลงทุนมากๆ และเราก็ระดมทุนจากตรงนี้ไปใช้ในการขยายกิจการต่อไปสำหรับกิจการในประเทศไทย เราก็จำเป็นต้องสร้างอะไรบางอย่างเพื่อให้เขาเข้ามาลงทุนและผูกพันกับที่นี่ นั่นก็หมายถึงเขาต้องมั่นใจ เขาเห็นโอกาสและมีการเติบโตนะครับ ขณะเดียวกันเขาก็มีโอกาสลงทุนจากทั่วโลก เขาก็จะเทียบนะครับว่าประเทศนี้เป็นยังไง ประเทศนั้นเป็นยังไง เพราะนั้นเขาจะดูองค์ประกอบหลายอย่างในการตัดสินใจตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ทีนี้ ความหมายสำคัญยังไง การลงทุนทางอ้อมเนี่ยครับ เราเห็นว่าทุกวันนี้เนี่ยครับ มีประชาชนนักลงทุนส่วนบุคคล เข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยครับ ประมาณสักสามล้านรายด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้าตลาดหุ้นยังเป็นกลไกที่ขับเคลื่อน พูดง่ายๆก็คือต่างชาติเข้ามาลงทุน คนไทยก็ลงด้วย ตลาดหุ้นมันก็จะมีการเคลื่อนไหวนะครับ ราคาหุ้นก็ปรับตัว เพราะฉะนั้นผู้ที่เข้ามาลงทุนเองก็จะมีผลตอบแทน ซึ่งผลตอบแทนตรงนี้เขาก็นำไปใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอย เพราะฉะนั้นตลาดทุนหรือตลาดหุ้นนี้ก็เลยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งว่าถ้ามีบรรยากาศที่ดี มีต่างชาติเข้ามาลงทุนและให้น้ำหนักความสนใจมากขึ้น ตลาดหุ้นก็จะมีกิจกรรมนะครับ ราคาหุ้นก็มีปรับตัวมีการเคลื่อนไหว ผู้ที่เข้ามาลงทุนก็มีรายได้มีผลตอบแทนจากตรงนี้ เขาก็สามารถจะไปจับจ่ายใช้สอย แล้วก็ไปหมุนเศรษฐกิจไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อีกทางหนึ่ง เพราะฉะนั้นการลงทุนทางอ้อมก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ มาดูด้านการลงทุนทางตรงบ้าง การลงทุนทางตรงเนี่ยจะต่างกันก็คือว่าจะต้องมา ตั้งโรงงานมาขยายกิจการในประเทศไทยนะครับ ว่าจะทำอะไรเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ และก็ต้องเอาเงินมาลงทุนจริงๆ ซึ่งตรงนี้การตัดสินใจเนี่ยจะยากกว่า จะต้องใช้เวลาและใช้เงื่อนไขและใช้ความพร้อม เพราะถ้าเกิดมาลงแล้วเนี่ยครับ จะถอยทันทีก็ทำได้ยาก พูดง่ายคือเขาต้องคิดละเอียดพอสมควรครับ จะเอาเงินมาเป็นหมื่นเป็นแสนล้านต้องดูความพร้อมอย่างนั้นอย่างนี้ ดูโอกาส ดูการเติบโต ดูความมั่นคง ดูโอกาสอื่นๆทางเศรษฐกิจ ดูเงื่อนไขการส่งเสริมลงทุน บี โอ ไอ หรือมีมาตรการอะไรพิเศษที่จะช่วยเหลือเขาไหม นักลงทุนเองก็จะมองสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นการลงทุนทางตรงเนี่ยก็เลยจำเป็นต้องละเอียดอ่อนและก็ใช้เวลามากหน่อย ซึ่งของไทยเราเองก็มีกลไกมาดูแลตรงนี้ก็คือมี คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ ที่คอยจะให้สิทธิประโยชน์ทางการลงทุนนะครับ ซึ่งสามารถทำได้อยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในสากลก็มีกติกาใหม่เกิดขึ้นแล้ว ว่าจะอุดหนุนจะต่างๆอย่างไรได้มากน้อยแค่ไหน ก็เริ่มมีเกณฑ์ออกมาใหม่แล้วนะ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยคุยกันตอนท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นประเด็นที่ อยากจะขยายความว่าการลงทุนทางตรงนั้นจำเป็นต้องเข้าใจจำเป็นต้องเห็นใจนักลงทุนเหมือนกันว่าเขาจะต้องตัดสินใจเพราะนั้นเขาก็ต้องมองความมั่นคงเสถียรภาพของรัฐบาลเสถียรภาพอื่นๆทางเศรษฐกิจและก็นโยบายว่ามีความต่อเนื่องมีความชัดเจนหรือไม่เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับในภาคการลงทุนจริงๆเนี่ยก็เลยค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็ให้มีการยื่นขอ บี โอ ไอ แล้วก็บอกว่าจะต้องลงทุนจริงภายในสี่ปีนะครับให้เวลาเขาตัดสินใจเขาต้องไปหาแหล่งเงินไประดมเงินเตรียมแผนต่างๆแล้วก็มาลงทุนจริงๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็เลยมีความเจนที่เราจะต้องให้ความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติแผนอนาคตแผนพัฒนาเศรษฐกิจนะครับและการส่งเสริมต่างๆและโครงการต่างๆที่เราวางไว้เรายังจะสานต่อหรือไม่หรือจะมีโครงการใหม่ที่จะเข้ามาขับเคลื่อนตัวอย่างเช่นกรณีของพื้นที่ อี อี ซี ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นในรัฐบาลชุดที่แล้วที่เรียกว่ากพอนะครับก็คือตั้งและมีพระราชบัญญัติรองรับก็คือการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกซึ่งตรงนี้ก็เป็นตัวจักรในการขับเคลื่อนซึ่งหวังว่าตรงนั้นน่ะมันจะช่วยเกิดการลงทุนในหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นต้องมีโครงสร้างพื้นฐานไปลงนะครับจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็น ถนนนะครับท่าเรือสนามบินรถไฟเชื่อมระหว่างสนามบินนะครับที่เรียกว่ารถไฟเชื่อมสามสนามบินก็คือสุวรรณภูมิดอนเมืองและก็สนามบินอู่ตะเภานอกจากนี้ก็มีการลงทุนในตัวสนามบินอู่ตะเภาด้วยก็คือสร้างรันเวย์ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งรันเวย์นะครับเพื่อให้รองรับการบินได้มากขึ้นแล้วก็มีการ บริหารสนามบินใหม่ก็คือต้องการสร้าง terminal เพื่อรองรับผู้โดยสารให้มากขึ้นได้ถึงหกสิบล้านคนในเวลาสามสิบปีข้างหน้าทุกวันนี้รองรับได้ประมาณสามล้านคนและก็มีรันเวย์เดียวเพราะนั้นตรงนี้ก็จะเกิดการลงทุนเกิดขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็ได้ผ่านกระบวนการไปแล้วมีการ คัดเลือกจนได้บริษัทขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับในการที่จะพัฒนา terminal ของสนามบินอู่ตะเภาแล้วก็รวมทั้งมีการพัฒนารันเวย์นะครับอันนี้ก็เป็นภารกิจของ งบของกองทัพเรือส่วนสนามบินบริหารก็มีบริษัท ยู ที เอ ได้ สิทธิ์ในการบริหารก็คือต้องไปสร้าง terminal มีการลงทุนและมีการขยายแล้วก็ได้รับผลประโยชน์ในเวลาสามสิบปีข้างหน้านะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำอีกส่วนหนึ่งที่จะโยงเข้าด้วยกันก็คือโครงการโครงสร้างพื้นฐานใหญ่อันหนึ่งก็คือรถไฟเชื่อมสามสนามบินก็คือว่าเพื่อให้สนามบินทั้งสามเนี่ยโยงเข้าด้วยกันนะครับเพราะว่าสุวรรณภูมินั้นรองรับได้สี่สิบห้าล้านคนในปัจจุบันนี้แต่อนาคตจะรองรับได้ถึงเก้าสิบล้านคน แล้วก็ดอนเมืองปัจจุบันนี้รองรับได้ ยี่สิบห้า ล้าน แต่จะขยาย เทอร์มินอลต่างๆ ก็จะรองรับได้ถึง สี่สิบห้า ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นบวกกันก็แค่ เก้าสิบ ล้านบวกด้วย สี่สิบห้า ล้านก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้าน แต่ถ้าเกิดเราจะรองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากเนี่ยครับ ก็เลยจำเป็นต้องนึกถึงอู่ตะเภาด้วย ในอู่ตะเภาก็อยู่ไกลกัน ก็เลยต้องมีรถไฟเชื่อม จากสุวรรณภูมิไปอู่ตะเภาใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ และจากสุวรรณดอนเมืองไปสุวรรณภูมิก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือจะทำให้ทั้งสามสนามบินนี้เชื่อมต่อกัน เปรียบเหมือนสนามบินเดียวกัน ซึ่งเหมือนในต่างประเทศเนี่ยครับ ที่เขาจะมีสนามบินเนี่ยครับ อย่างที่ลอนดอนที่อังกฤษก็จะมีถึงหกสนามบินนะครับ ก็เชื่อมด้วยกันก็คืออยู่รอบๆ เพื่อจะช่วยเสริมซึ่งกันและกัน อันนี้ก็คือเป็นแนวคิด ซึ่งอันนี้ก็ได้ผู้ที่ได้สิทธิ์ในการ ลงทุนแล้วนะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงการแบบเขาเรียก พี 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 นะครับ อุตภเปาก็ พี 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 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งตอนนี้ก็กำลังอยู่ในระหว่างการ จะเซ็นข้อตกลงต่างๆนะครับ มีการปรับเงื่อนไขบางอย่าง และจะเริ่มก่อสร้างลงทุนจริงๆ ก็คือในปีหน้า โดยรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมระหว่างสามสนามบินนี้จะใช้เวลาประมาณ ห้า ปี ส่วนสนามบิน อุตภเปานี้นะครับ จะใช้เวลาประมาณ สาม ปีในการก่อสร้าง เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องไปด้วยกันเชื่อมต่อกัน และมันจะเกิดประโยชน์สูงสุด เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือจะเห็นว่าโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่จะเกิดขึ้น อันนี้เป็นการลงทุนนะครับ แล้วก็มีท่าเรือแหลมฉบัง ท่าเรือจุกเสม็ดนะครับ อะไรเกิดขึ้น อันนี้ก็คือโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งรูปแบบจะเป็นแบบ พี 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 นะครับ ทีนี้จะดึงเอกชนมาลงทุนเนี่ยต่างชาติมาลงทุนโดยตรงนี้ เขาก็ต้องดูเรื่องความพร้อมและเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้ ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็มีกลไกหนึ่งก็เรียกว่ากพอนะครับ ก็คือซึ่งมีพรบรองรับนะครับ จะทำหน้าที่ในการเจรจาและสามารถให้สิทธิประโยชน์ต่างๆได้ โดยตรงนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือ มีบทบาทมากกว่า บี โอ ไอ นะครับ และอย่างอื่นผสมกันทำให้สามารถ one stop service ได้ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่กพอาจจะมีจุดเด่นมีความได้เปรียบเพียงแต่ว่าเราจะบริหารจัดการอย่างไร เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับผมมองว่าถ้าเราอยากจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยครับ ในช่วงที่เหลือนะครับ ซึ่งเราก็มีข้อจำกัดหลายอย่าง การใช้การลงทุนในพื้นที่ที่เรามีการพัฒนาอยู่บ้างแล้วเนี่ยมันก็จะง่ายนะครับนะครับ ส่วนแลนบิดนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนั้นก็อาจจะเป็นอีกกลไกหนึ่ง แต่ยังไม่เกิดต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นตรงนี้การลงทุนในพื้นที่ อี ซี ก็เลยเป็นตัวเรื่องหนึ่งที่ผมมองว่าในช่วงจังหวะนี้ที่เราต้องการอะไรหลายอย่างในการขับเคลื่อน เพราะว่าการเติบโตเศรษฐกิจของเราก็ต่ำกว่าประเทศข้างเคียงอยู่เยอะทีเดียวนะครับนะครับ
ครับ อันนี้การลงทุนทางอ้อมที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยก็คืออย่างเช่นการลงทุนผ่านตลาดหุ้นนะฮะ บรรยากาศไม่ดี
ครับ
หุ้นเรียกว่าตกต่ำมากตอนนี้แล้วก็ ต่างชาติก็ทยอยขายหุ้น ไป มากมายเป็นแสนล้านแล้วเนี่ยนะฮะ ตรงนี้มันจะมีผลเกี่ยวเนื่องกับการลงทุนไหมครับว่าถ้าบรรยากาศการลงทุนทางอ้อมไม่ดีเนี่ยโอกาสที่บรรยากาศการลงทุนทางตรงจะดีด้วยก็อาจจะเป็นไปได้ยากมันเกี่ยวพันกันไหมฮะ
ครับ มันก็โยงคืออย่างนี้ครับก็คือการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศเนี่ยครับก็คือเขาก็นำเงินเข้ามาลงทุนโดยตรงเลยอาจจะมาร่วมมือในกับบริษัทในเมืองไทยทำได้ซึ่งกับอีกส่วนหนึ่งก็คือการลงทุนทางอ้อมเนี่ยครับอันนี้ก็คือเพื่อให้บริษัทไทยสามารถได้แหล่งเงินจากทั่วโลกเพราะฉะนั้นก็คือจะช่วยเสริมกันเพียงแต่ว่าการลงทุนทางอ้อมเนี่ยมาตัดสินใจง่ายหน่อยต่างประเทศเขาอาจจะไม่มาลงทุนจริงๆแต่เขามาลงทุนใน
ครับ
หุ้นของบริษัท บริษัทที่ทำธุรกรรมเกี่ยวข้องกับพื้นที่นี้ในอุตสาหกรรมหรือเกี่ยวกับรถไฟฟ้าเป็นต้นเขาสามารถทำได้เพราะฉะนั้นเพียงแต่ผมต้องการอธิบายว่าการลงทุนทางอ้อมนั้น มันค่อนข้างจะอ่อนไหวกว่าพูดง่ายคือเขาสะดุดนิดหนึ่งเขาก็ถอนไปได้แต่การลงทุนทางตรงนั้น เขาต้องตัดสินใจละเอียดกว่านั้นมาแล้วจะถอนก็ถอนยากแล้วเพราะลงไปแล้วเพราะนั้นก็เลยต้องเห็นใจเพราะนั้นเป็นภารกิจของเราต้องสร้างความมั่นใจสร้างความชัดเจนให้กับนักลงทุนให้เขาเห็นโอกาสและมองว่าที่นี่เรามีข้อดีหลายอย่างในเชิงเปรียบเทียบกับที่อื่นเพราะนั้นการลงทุนทางตรงก็เลยค่อนข้างจะยากต้องเห็นใจทีนี้เป็นภารกิจของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็ภาครัฐจะทำยังไงให้เขาเชื่อมั่นให้เขาเชื่อใจและให้เขาเห็นโอกาสของที่นี่นั่นหมายถึงเราต้องเตรียมความพร้อมหลายด้านเลยนะครับโครงสร้างพื้นฐานเราจะพอพร้อมแล้วไหมเราจะมีสร้างอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาจะมาลงทุนอย่างไรทีนี้ก็คือเป็นเรื่องอุตสาหกรรมและเราจะส่งเสริมอุตสาหกรรมกลุ่มไหนบ้างนะครับเช่นอุตสาหกรรมที่เป็นเทคโนโลยีสูงๆอุตสาหกรรมการแพทย์อุตสาหกรรมเรื่องของดิจิทัลต่างๆนะครับซึ่งในพื้นที่ อี อี ซี เขาก็จะเน้นเรื่องราวเหล่านี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เราจะต้องเตรียมรับมือนะครับเพื่อทำยังไงจะตอบโจทย์เขาว่าเอามาตรงนี้แหละครับดีที่สุดแล้วเขาจะได้ประโยชน์นะครับทีนี้ผมอยากจะขยายความเติมใน อี อี ซี เองก็มีแนวทางเพิ่มเติมหลายอย่างก็คือจะมีพื้นที่เขาเรียกว่าเป็นเขตเศรษฐกิจเมืองใหม่นะครับก็คือจะมีคล้ายๆสร้างเมืองขึ้นมาอีกเมืองใหม่แล้วก็คือเป็นเมืองในอนาคตเลยครับนะครับอันนั้นก็จะมีพื้นที่ประมาณหมื่นกว่าไร่นะครับแล้วก็คาดว่าจะมีประชาชนมาอยู่อาศัยในพื้นที่ประมาณสักสามแสนคนนะครับอันนี้ก็คือจะมีเรื่องนิคมมี sport complex มีอะไรต่างๆนะครับนอกจากนี้ก็ล่าสุดที่ ทางรัฐบาลพยายามไปดึงมาก็คือจะมีเรื่องของฟอร์มูล่าวันที่จะมา มีสนามแข่งรถต่างๆแต่นั่นหมายถึงอนาคตนะครับก็คือหลังจากสนามบินเสร็จและรอบๆสนามบินก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็มีเรื่องของอาจจะมีเรื่องของฟอร์มูล่าวันมีการแข่งรถซึ่งจะเป็นดึงดูดนักลงทุนนักท่องเที่ยวเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือแต่ทั้งหมดเนี่ยครับ ก็ต้องให้เขามั่นใจว่าโครงการเหล่านี้จะเกิดเพราะเขาจะต้องลงทุนนะครับนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้เห็นภาพว่าลงทุนทางตรงจากต่างประเทศนั้นจำเป็นสำหรับประเทศไทยเหมือนกันเพราะว่าลำพังเม็ดเงินของเราเนี่ยคงจะไม่ไหวความพร้อมเราอาจจะไม่มีนะครับนะครับ
ก็มีการวิเคราะห์กันนะครับว่า ตอนนี้เสน่ห์การลงทุนทางตรงของไทยเราเนี่ยลดน้อยถดถอยไปมาก ปัจจัยเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจ ปัจจัยเรื่องของการเมืองนะฮะที่อาจจะมีความไม่แน่นอนอยู่บ้างเนี่ย ทำให้หลายๆประเทศแซงหน้าเราไปไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียนะฮะอันนี้น่ากลัวมาก มาเลเซียเวียดนาม อินโดนีเซียเนี่ยอาจารย์คิดว่า เรามีโอกาสตามทันไหมตอนนี้เราว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานะไหนฮะถ้าเทียบกับเขาแล้ว
ก็คือเอ่อคือผมว่าเอ่อล่าสุดที่เราจะเห็นข่าวก็คือว่าบริษัทใหญ่ๆทางด้านเทคโนโลยีนะครับก็ไปลงที่มาเลเซียอยู่
ครับ
สี่ห้า บริษัทนะครับและเม็ดเงินก็หลายแสนล้านและตัวอย่างเช่นบริษัท Google นะครับไปลงทุนประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทใน มาเลเซียและก็จ้างงานแรงงานที่มีทักษะประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนอันนี้ก็คือเป็นประเด็นเหมือนกันว่าต้องมีความพร้อมนะครับทำไมเขาไปลงที่มาเลเซียล่ะนะครับหลายบริษัทเลยนะครับไม่เมื่อเทียบกับเวียดนามเวียดนามจะน้อยกว่านะครับมาเลเซียมากสุดในอาเซียนที่บริษัททางด้านไฮเทคโนโลยีไปลงนะครับแสดงว่าเขาคงต้องมีความพร้อมหลายอย่างแล้วนะครับซึ่งถ้าเรามองย้อนหลัง มาเลเซียได้เตรียมเรื่องนี้มาแล้วสิบกว่าปีที่แล้วนะครับที่จะเป็นศูนย์กลางด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาเตรียมการบุคลากรเขาพร้อมเขามีทักษะซึ่งเป็นที่ต้องการขณะเดียวกัน มาเลเซียก็อาจจะได้เปรียบเรื่องภาษาด้วยเขาก็สื่อสารภาษาอังกฤษด้วยเพราะเรื่องเทคโนโลยีเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยครับวิวัฒนาการนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ย สามารถจะศึกษาสามารถจะติดตามได้ต้องใช้ภาษาเหมือนกันนะครับถ้าเข้าใจภาษาก็จะได้เปรียบหน่อยเพราะเทคโนโลยีมันไปเร็วมากสามารถเรียนรู้ได้นะครับแต่ต้องมีภาษาเป็นสื่อกลางด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาอาจจะมีความได้เปรียบและเขาเตรียมการนะครับล่าสุดนี่เขาเตรียมไปอีกนะครับว่าอีกสิบปีข้างหน้าเขาจะเป็นศูนย์กลางเซมิคอนดักเตอร์เขาเตรียมไปล่วงหน้าสิบปีแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เห็นว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยต้องเตรียมบุคลากรสำคัญนะครับตอนนี้
ครับ
ของเราก็
จริงไหมครับอาจารย์ที่ว่า
ดูเหมือนกันทางรัฐบาล
เราไม่ได้เตรียมพร้อมดีพอในช่วง แปดเก้าปีสิบปีที่ผ่านมาเราไม่ได้มีการเตรียมพร้อมไม่ได้เชิญชวนเขาแล้วก็ไม่ได้เตรียมการเรื่องของพื้นฐานรองรับที่ดีพอเราขาดตรงนี้ไปจริงหรือเปล่าอาจารย์
ก็คือถ้าพูดอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะครับ ก็คือว่าเราอาจจะไปเน้นบางด้าน จริงๆเนี่ยเรื่องของทักษะ เราต้องยอมรับว่าทักษะมันเปลี่ยน
ครับ
วิทยาการมันพัฒนา เราไปฝืนมันไม่ได้ เราไปหยุดมันไม่ได้ เราจะใช้ทักษะเหล่านี้อย่างไร เราจะใช้โอกาสตรงนี้อย่างไร เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมองไปข้างหน้านะครับ ต้องดักทางแล้วครับ เราต้องเตรียมตัวตอนนี้ก็ดูว่าทางรัฐบาลพยายามจะให้กระทรวงอวนะครับ พัฒนาบุคลากรเนี่ยครับ ทางด้านทักษะต่างๆนะครับ มีเป้าว่า ห้า ปีข้างหน้าจะได้ ห้าหมื่น คนอะไรต่างๆเป็นต้น ซึ่งอันนี้ถามว่าเราเพิ่ง เราเพิ่งจะมาเริ่มเน้น นั่นหมายถึงอีก
ฮะ
ห้า ปีเราจะพร้อม เพราะฉะนั้นตอนนี้เราทำยังไง
จะทันไหมครับ จะทันไหมฮะอาจารย์จะ
เอ่อ นี่นะครับ นี่แหละครับ ถ้าเขาจะมาลงทุนนี่เขาก็คงลงทุน คือธุรกิจพวกนี้ลงทุนเร็วครับนะครับแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือ
ครับ
คือมันไม่ใช่โรงงานอุตสาหกรรมแบบ โรงไฟฟ้าที่ต้องใช้เวลา อันนี้จะเร็วกว่า เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการเดี๋ยวนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเฉพาะหน้าเราจะทำยังไง เราจะต้อง import จะต้องนำเข้าทักษะแรงงานไหม ซึ่งเราเคยนำเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว ยุคสมัยนั้นนะครับ
ครับ
เรามีนิคมอุตสาหกรรมญี่ปุ่นย้ายฐานมาลงทุนในเมืองไทย เพราะปัจจัยภายนอก เขามาลงทุน เราก็ไม่มีบุคลากร ยุคสมัยนั้นเราก็มีการ import บุคลากรจากต่างประเทศมาเยอะนะครับ พวกวิศวกรต่างๆ เพราะนั้นนี่ครับ นั่นคือเหตุการณ์เมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะทำยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นลงทุนทางตรงจึงมีความสำคัญนะครับ เราต้องเข้าใจนักลงทุนนะครับ
ครับ
แล้วก็สร้างความเชื่อมั่น รัฐบาลก็ต้องมีเสถียรภาพ นโยบายต้องชัดเจน และมีความต่อเนื่องนะครับ
ครับได้ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์ดรมนตรีนะครับที่มาชี้ให้เห็นในความสำคัญ ของการลงทุนต่างประเทศในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการลงทุนโดยตรงหรือว่าการลงทุนทางอ้อมนะฮะซึ่งเราคงต้อง ขันน็อตกันนะฮะต้องเร่งเครื่องกันมากทีเดียวนะครับวันนี้ขอบพระคุณนะอาจารย์ฮะสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ